สวัสดีค่ะ มาเจอกันอีกแล้วนะคะกับยายตุ๋ย คนขอนแก่นในเคมบริดจ์ วันนี้จะพาเข้าสวนมาเก็บ ลูกเบอร์รี่ค่ะ อันนี้ก็คือ เทเบอรี่นะคะ สุกแล้วค่ะ ในสวนยายตุ๋ย อันนี้อยู่ในเรือนกระจกนะคะ มันจะสุกเร็ว เมื่อเช้านี้ออกมาก็นี่มาเก็บ สตรอเบอรี่ จริงๆแล้วมีหลายลูก แต่ว่านกมันกินไปก่อนพี่น้องเนี่ย เหลืออยู่ลูกเดียว แต่ลูกนี้มันไม่มากิน เทเบอรี่เนี่ย เดี๋ยวยายตุ๋ยจะเก็บนะคะ เก็บเอาลูกที่มันฉ่ำๆ นี่ ลูกฉ่ำๆอย่างนี้นะคะ จะเอาไปใส่เบรคฟาสต์ หอมอร่อยนะคะเนี่ย หอมหวาน หอมหวาน อีกหน่อยยายตุ๋ยก็เก็บไม่หวาดไม่ไหวแล้วค่ะพี่น้องคะ ลูก ราสเบอร์รี่เนาะ ราสเบอร์รี่นี่ก็เพิ่งจะเป็นดอกนะคะ เป็นดอกแล้วก็มีลูกเล็กๆไอตัวหอยมันก็ขึ้นมากินนะพี่น้องจ๋า มันชอบ มันขึ้นมาได้ยังไงก็ไม่รู้ เนี่ยเต็มเลย บนหลังคาเรือนกระจกยายตุ๋ยอะ เดี๋ยวยายตุ๋ยจะเอาให้ดู เนี่ย หอยตัวเล็กๆ มันขึ้นมาจับอยู่บนหลังคา มันเก่งจริงพี่น้อง เครื่องบิน เครื่องบินเขาฝึก นู่น สามลำ ไปด้วยกัน เมื่อกี้ถ่ายไม่ทัน เครื่องบินมาเป็นฝูงเลยพี่น้องจ๋า ยายตุ๋ยถ่ายไม่ทันไปเจออยู่แค่สามลำสุดท้าย เขาฝึก วันก่อน น่าตกใจมากเลยพี่น้องจ๋า ก็คือเพื่อนยายตุ๋ยเขาโทรมาบอก บอกว่าได้ยินเสียงเครื่องบิน เสียงคล้ายๆกับ เสียงคล้ายๆกับเหมือนตอนที่เขาสงครามอ่ะพี่น้องจ๋า ก็คือดังเหมือนเสียงหวออะไรประมาณนั้นอ่ะ ดังแบบดังแรงมากเลย ก็คือเครื่องบินคล้ายๆกับเครื่องบินรบอะไรประมาณนั้นอ่ะ แดดร้อนมากเลยพี่น้องจ๋า ยายตุ๋ยจะรีบเก็บ นี่ และนี่ก็คือเมล็ดของผักอีหินนะคะ ผักอีหินยายตุ๋ยก็เริ่มแก่ เดี๋ยวยายตุ๋ยต้องมาตัด ตัดแล้วก็จะไปเคาะเอาเมล็ด เตรียมเมล็ดเอาไว้ปลูกปีต่อไปนะคะ แล้วก็จะเตรียมเอาไว้ให้เพื่อนๆ เพื่อนๆที่อยากได้เมล็ด ผักอีหินนะคะ เยอะมากเลยค่ะ ก็คือในสวนในเรือนกระจกของยายตุ๋ยทั้งเรือนนี้ก็คือมีแต่ผักอีหิน ผักอีหินแล้วก็ลูกเทเบอรี่ยายตุ๋ยนี่แหละที่อยู่ในเรือนกระจกอะร้อนมาก ยายตุ๋ยเก็บไม่หมดพี่น้องจ๋า เดี๋ยวมาเก็บตอนเย็นๆดีกว่า เพราะว่าช่วงนี้แดดมันเยอะแล้วก็อยู่ในห้องกระจกอะมันร้อนพี่น้อง เดี๋ยวยายตุ๋ยจะเอาไปกินกับอาหารเช้านะคะ มีสตรอเบอรี่ลูกเดียว ได้สตรอเบอรี่ลูกเดียวยายตุ๋ยมีความภูมิใจที่จะนำเสนอพี่น้องจ๋า คือการปลูกแอปเปิลเป็นครั้งแรกของยายตุ๋ยเนาะ เนี่ยซื้อต้นมา มีอยู่สามลูกนะพี่น้องเนี่ย ดูสิยายตุ๋ยจะได้กินแอปเปิลแล้วพี่น้องเนี่ยสามลูกนี่ อันนี้คือลูกหนึ่งเนาะ อันนี้ลูกที่สอง แล้วก็ลูกที่สาม อืม มีสามลูก ต้นของเขาก็รู้สึกว่าเขาจะ happy นะคะ <laughs> happy ที่ได้ลงดิน คือยายตุ๋ยซื้อมา เก็บเอาไว้เป็นเกือบสองอาทิตย์นะพี่น้องจ๋า ไม่ได้เอาลงดินเนาะ พอเอาเขาลงดินคือใบเขาก็เนี่ยยอดของเขาก็ออกมาเยอะเลยพี่น้อง ปลูกง่ายนะคะ แอปเปิลน่ะ ต้นแอปเปิลปลูกง่าย เดี๋ยวยายตุ๋ยจะไปหาซื้ออีกสักต้นหนึ่งมาปลูก เดี๋ยวไปดูก่อนว่าพันธุ์ไหนจะอร่อย แก่นตะวันยายตุ๋ยนี่คือขึ้นเร็วมากพี่น้องจ๋า เนี่ยจะท่วมหัวแล้วนะเนี่ย แป๊บเดียว เยอะมาก แล้วก็อันนี้คือยายตุ๋ยเรียกดอกมะลิเนาะ ดอกมะลิ แต่อันนี้ไม่มีกลิ่นนะคะ พันธุ์นี้ไม่มีกลิ่น จะมีอีก อีกต้นหนึ่งที่ดอกเขาจะดอกใหญ่ๆเนาะ อันนั้นจะหอมกลิ่นนี่หอมมากเลยพี่น้อง แต่นี่ยายตุ๋ยชอบเพราะว่ามันมีตัวแมลงตัวผึ้ง บัมเบิลบี มาผสมเกสรนะคะ เขาชอบ นี่เต็มเลย มาผสมเกสร หา เขามาหาน้ำหวานจากดอกไม้ เต็มเลย และนี่ก็เป็นลาเวนเดอร์นะคะ เดี๋ยวก็เป็นดอกแล้วค่ะ ยายตุ๋ยมีเพลงเพราะๆจะมาเปิดให้ฟังนะคะ เป็นเพลงที่แต่งให้ยายตุ๋ยโดยเฉพาะจากเพื่อนยูทูบเบอร์นะคะ ก็คือน้องก้อยนะคะ ที่อยู่แคนาดา เพราะมากเลย เดี๋ยวมาฟังกันเลยนะคะ ขอบคุณมากนะคะ น้องก้อย แล้วก็ยังไม่ใช่เพลงนี้เพลงเดียวที่แต่งให้ยายตุ๋ย มีหลายเพลงด้วย เดี๋ยวยายตุ๋ยจะทยอยเอามาเปิดให้ฟังนะคะ
In a town called Cambridge, where the fields are green, lives a lady named Chawi with a heart so serene. She tends to her garden from dusk till dawn, growing fruits and flowers. Oh, she carries on. She's got a green thumb, she's got love to share. She waters all the roses with tender care. From carrots to tomatoes, she grows it all. Her garden's her heaven, where she stands tall. Oh, Chawi's living the simple life, singing songs to her husband, dancing in the moonlight. She's got dirt on her hands and love in her heart. A lady in Cambridge, where life's a work of art.